สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีกันย์นะครับผมในเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ใบใบนี้ ห้าเดือนก่อนที่จะถึงเดือน กรกฎาคมเป็นอย่างไรไพ่ใบที่สองกรกฎาคมไพ่ใบที่สาม อนาคตที่ถัดจากเดือนกรกฎาคม แล้วก็จะเริ่มทำนาย พื้นดวงในไพ่สามใบ รวมไปด้วยเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มทำนายเลยนะครับผม ไพ่ใบนี้เนี่ยผมจะบอกว่าไพ่สามเหรียญ ไพ่สามเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกอะไรถ้าเราพูดถึงพื้นดวงของราศี กันเนี่ยราศีกันผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถสูงเพราะฉะนั้นราศีกันส่วนใหญ่แล้วผมจะบอกว่าไพ่นี้เป็นการทำผลงานศิลปะเป็นการทำประติมากรรมเป็นการทำ เนี่ยปราสาทเนี่ยเขา ทำสลักรูปเหรียญเป็นการทำประติมากรรมต่างๆบนผลงานศิลปเป็นทำประติมากรรมต่างๆในโบสถ์ในศาลาใน ปราสาทใบอันเนี้ย เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าราศีกันจริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนที่มีความละเอียดละออสูง ละเอียดละออสูงหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบบางทีทุกกระเบียดนิ้วของ บ้านทุกกระเบียดนิ้วของทุกสิ่งทุกอย่างราศีกันจะไม่ปล่อยให้พลาดไปได้เด็ดขาดเป็นคนพิถีพิถันว่างั้นเถอะ และพิถีพิถันไม่พอผมจะบอกว่าราศีกันเป็นคนที่ อ่าบางทีก็เจ้าระเบียบ บางทีก็เป็นคนที่แบบพื้นที่ส่วนตัวโลกส่วนตัวสูงแต่เดี๋ยวผมจะทำนายพื้นดวงในใบที่สองด้วยแต่ขอพูด อ่าทั้งพื้นดวงทั้งที่เกิดขึ้นห้าเดือนก่อนที่จะถึงเดือนกรกฎาคมว่าเป็นอย่างไรด้วยเพราะฉะนั้น ไพ่ใบนี้ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเก่งในทางไหนผมจะว่าราศีกันมักจะมีรายได้เข้ามา อ่าจากทางนู้นทางนี้ทางนั้นให้ราศีกันเสมอบางทีราศีกันไม่ต้องเหนื่อยมากก็มีรายได้เข้ามาเสมอ รายได้จากตรงนี้คืออะไร อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะแต่ส่วนมากราศีกันมักจะเป็นแบบที่ผมพูดแบบนี้เช่นรายได้จากสวรรค์ สวรรค์ยังไงอย่างเช่นว่า คุณต้องการเงิน เงินอย่างไหนอย่างเช่นว่าคุณต้องการเงินเดือนนี้คุณไม่มีเงินเข้ามาเลยแต่บางทีมันจะเข้ามาทันท่วงทีให้คุณเนี่ย ใช้จ่ายโดยที่คุณเดือดร้อนจริงๆแล้วคุณต้องการเงินเดี๋ยวมันก็จะมาให้คุณใช้เองหรือบางทีแต่คุณต้องอยู่ในทำนองคองธรรมของความดีด้วยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีเงินใช้อยู่แล้ว มันมักจะไม่ค่อยส่งเงินมาหรอก บางทีคุณก็มีตามยถากรรมการกินใช้ของคุณแต่ผมจะบอกว่าคุณน่ะ หาเงินเก่งนะราศีกันเป็นคนที่บางทีได้เงินจากอากาศหาเงินเก่งเดี๋ยวก็มีเงินจากการใช้สมองการใช้ศิลปะความละเอียดความ เป็นระเบียบของคุณ ความที่ปราณีตของคุณ หรือเรื่องเกี่ยวกับศิลปะต่างๆเนี่ย มันจะหาเงินมาให้กับคุณ เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งพวกนี้เหมือนกับคนมีองค์ คนมีเทพคุ้มครอง คนพวกนี้จะได้เงินจากศิลปะของตัวเอง อันนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ แต่ผมจะบอกว่าราศีกันเนี่ย ห้ามด่าแช่งใคร ถ้าคุณด่าแช่งคนอื่น เพราะเหมือนกับมีของในตัว แต่ก็มีแต่ละคนจะมีองค์ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ความเชื่อของคน ที่ผมพูดเนี่ยแล้วแต่คุณจะเชื่อนะ คือแล้วแต่ คือผมจะบอกว่าราศีกันน่ะ อ่า มันเหมือนกับว่ามันมีฤทธิ์ในตัว เช่นถ้าคุณไปด่าแช่งใคร คนอื่นอาจจะได้รับอิทธิพลที่คุณไปด่าแช่ง อย่างเช่นคุณไปด่าแช่งลูกหลานเนี่ยได้ผลเร็วสุดเลย แต่พอคุณไปด่าแช่งเนี่ย เขาอาจจะเป็นไปตามที่คุณเป็น คุณคุณพูด แต่คุณน่ะ ต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน เพราะคุณไปด่าแช่งเขาได้รับผล แต่คุณจะได้รับผลกระทบสะท้อนกลับมา จากการที่คุณไปด่าแช่ง สมมติลูกคุณคุณไปด่า สมมติว่าลูกคุณไม่ดี คุณก็ได้รับผลกระทบไปด้วย แต่ถ้าเกิดคุณไปด่าแช่งคนอื่น คนอื่นเขาอาจจะ เจอทุกข์ แต่คุณก็ได้รับผลกระทบตามมา นี่คือคร่าวๆ เดี๋ยวผมจะทำนายต่อ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกอะไรแน่นะ ในห้าเดือนก่อนจะถึงเดือนกรกฎาคม มงบอกว่าคุณอาจจะ มีงานเข้า มานานเข้าในทางดีนะ <laughs> งานเข้าในทางดี คุณจะมีงานเข้ามา หรือมีคนว่าจ้างคุณ หรือโอกาสได้เงินง่ายๆ อาจจะร่วมหุ้นปรึกษาหารือ การหาทางออกในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ถ้าทางร้ายแสดงว่าทางออกในทางที่ดี เช่น สมมุติว่าธุรกิจตรงเนี้ย มันไปไม่ไปเลย ไม่ปังเลย หรือว่าตึกของคุณไม่รู้จะทำยังไงดี อาจจะมีคนมาลงเห็นไหม เป็นการก่อร่างสร้างตึก สร้างอาคาร สร้างอะไรต่างๆ ให้เกิดผลงานมากขึ้น มันอาจจะมีคนมาร่วมลงทุนว่าเออ ขอเช่าตึกนี้นะ แล้วจะทำอะไรต่างๆ ให้เกิดเงิน จนพอมันเกิดเงินเนี่ย ใครได้รับเงินก็ราศีกันไง แม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นเจ้าของตึกไม่ได้เป็นอะไร แต่คุณต้องมีหุ้นส่วนแน่นอน เนี่ยผมจึงบอกว่าสิ่งดีๆ ไพ่ใบนี้ดีมากนะ ผมจะบอกว่าคนที่จับได้ไพ่ใบนี้ถือว่าดีมาก แค่ราศีกันที่จับได้ไพ่ใบนี้ก็ดี ไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีเกือบที่สุดในไพ่ยิปซี แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นท้องฟ้าสีทอง แสดงว่าโอกาสเรื่องเงินมาละ เห็นมาห้าเดือนก่อน แล้วไพ่ใบเนี้ย อะไร ผมจะบอกว่าสองใบเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการจับเงินโดยที่ โดยที่อะไร โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนเท่าไหร่ บางทีโอกาสได้เงินง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องลงทุนถามว่ามันมีไหม คุณอย่าคิดว่ามันไม่มี บางคนบอกว่าลงทุน ต้องลงทุนแบบร้อยล้าน ต้องลงทุนแบบ สิบล้าน สองแสน อะไรอย่างนี้ มันต้องใช้เงินลงทุนมาก แต่ราศีกัน ผมจะบอกอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ แต่ถามว่า โอกาสณขณะเนี้ย ยุคนี้เป็นยุคของออนไลน์ ยุคของอะไรประมาณพวกเนี้ย โอกาสจับเงินมาแล้ว โอกาสจับเงินจากอากาศ โอกาสจับเงินจากหุ้น โอกาสจับเงินจากอะไร มัน แต่หุ้นมันก็ต้องลงทุนอยู่ดี แต่คุณอาจจะมีโอกาสง่ายๆ โอกาสแปลกๆ หรือนายหน้า อะไรพวกนี้ เพราะไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่นายหน้า บางทีการจับเงินจากอากาศผมเรียกอย่างนี้นะ มันจะมาให้ราศีกัน เข้ามา หรือบางทีการคิดด้วยไอเดีย ไอเดียอย่างเดียว เช่นคุณอาจจะมีไอเดีย จับที่ดินตรงนู้นจับที่ตรงนี้มาหมุนเงินตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ แต่ไพ่ใบนี้ข้อเสียคือ ถ้าคุณคิดอย่างเดียว แต่คุณไม่ลงมือทำไม่เกิด เพราะฉะนั้นถามว่าไอแต่ผมจะบอกว่าจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณเองสำหรับราศีกันทั้งหลาย เนี่ยบางทีคุณอาจจะมีโอกาสได้จับเงินจากอากาศง่ายๆ บางที คุณลงทุนไม่เท่าไหร่อ่ะ อาจจะต้องใช้เงินลงทุนสำหรับบางคน แต่บางทีมันก็มีเงินเข้ามา จากการลงทุนตรงนี้มากกว่าเงินที่คุณลงทุนไปอย่างมหาศาล ผมจะว่าโอกาสเริ่มมาแล้วนะ บางทีถามว่า สิ่งเดียวที่ต้องทำคืออะไร คือไพ่ใบที่สามเดี๋ยวผมใบ้ให้ว่าเวลา มันอยู่ที่เวลาเนี่ยแหละ เช่นสมมติว่าคุณลงเงินไปนิดนึง แต่ถ้าคุณใจร้อนคุณอาจจะไม่ได้ แต่เนี่ยไพ่ใบนี้คือ แต่ส่วนใหญ่ดวงของราศีกันก็เป็นดวงที่จับเงินจากอากาศอยู่แล้ว หรือเป็นคนใช้คำพูด ใช้คำเจรจา หรือบางทีก็ มีเงินจาก เราเรียกว่า passive income หรือเงินจาก ฟ้าก็แล้วกัน บางทีราศีกันคนนั้นอาจจะไม่มีความรู้เรื่องเรื่องเทคโนโลยี ไม่มีความรู้เรื่องเงินจากอากาศจากอากาศเลยนะ แต่ว่าก็ได้เงินจากฟ้า เราเรียกว่าเงินจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะ มันมีเงินอะไรพวกนั้น และผมจะบอกว่าราศีกันพวกนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับไสยเวท เรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่จับต้องไม่ได้ เพราะไพ่นี้เป็นไพ่ที่ ไม่เหมาะกับ คนบางคนและเหมาะกับคนบางคน แต่มันเหมาะกับราศีกัน คืออะไร ก็คือถ้าเกิดราศีกันจับได้ มันหมายถึงว่าบางทีโชคจากฟ้า โชคจากเทพ โชคจากอะไรประมาณพวกนี้นะครับผม ก็คือไม่ลำบากหรอก ถ้ามาดูไพ่ใบต่อไป ผมจะบอกว่าบางทีนะ อนาคตถัดจากเดือนกรกฎาคมเนี่ย ราศีกันหมายถึงว่า จะสบายขึ้น ใครที่มีปัญหาอยู่ ผมจะบอกว่าต้องให้มันค่อยๆคลี่คลายออกไป บางทีคนที่เครียดมาก คนที่มีปัญหาหนัก มันจะค่อยๆดีขึ้น เวลามันจะเป็นตัวพิสูจน์ว่า เฮ้ย มันจะค่อยๆคลี่คลายไป ในตัวของมันเอง นี่ไพ่ใบนี้คือเห็นไหม รอ ไพ่นี้คือรอ ถ้าเกิดใครที่ลงทุน ใครที่ อ่า รอให้ เฟซ รอให้อะไรนะ รอให้แพลตฟอร์มของคุณเนี่ย เติบโต หรือว่าบางทีลงทุนออนไลน์ก็ได้ <laughs> ใช้คำนี้ หรือว่าทำออนไลน์ หรือบางทีอะไรต่างๆ อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะ ที่ว่าเกี่ยวข้องกับ เราเรียกว่าดิจิตอลก็แล้วกัน หรือบางทีก็อาจจะนอกเหนือจากนั้นแล้วแต่มันมีหลายอย่างมากที่เกี่ยวข้องกับการจับเงินในอากาศ หรือการที่อะไรประมาณพวกเนี้ย คือเห็นไหม รอ ไพ่ใบต่อไปรอ เพราะว่าต่อไปสิ่งพวกเนี้ยจะเติบโตขึ้นอีกมากมาย ถามว่าราศีกันบางคน ที่ไม่เคยลงทุนเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เลย หรือไม่เคยทำพวกนี้เลยก็มี แต่ว่ามันก็มีโชคจากฟ้าสิ่งที่ เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้เนี่ยจะเข้ามาหาราศีกัน หรือบางคนอาจจะทำนานแล้ว ก็ได้นะ อืม ผมให้เป็นไกด์ไป ผมจะบอกว่าโลกเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นอีกมากมายหลายไก่ไก่กองเยอะแยะ ก็ผมจะบอกว่าราศีกันไพ่นี้คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ผมพูดหลายรอบนะ ก็คือบางทีเป็นเรื่องของบุญ เป็นเรื่องของ อ่า องค์เทพอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นสร้างบุญไว้เถอะ ผมจะบอกว่าสิ่งเดียวที่ค้ำจูนราศีกันได้ก็คือเรื่องการสร้างบุญ ส่วนเรื่องคู่ของราศีกัน ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า คุณต้องเลิกเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แล้วก็เว้นระยะห่างไว้ เก้าหนึ่งสองเก้า คุณจะต้องเปิดใจ มีคู่ได้ตามปกติครับ จบไปแล้ว ส่วนใครที่ต้องการดูลายมือขอ ผมไพ่ยิปซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ไอ ดี ทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือ Line oa เป็นช่องทางสำรองนะครับผม Line oa ก็ฝากเป็นเพื่อนกดติดตามอะไรต่างๆไว้ได้ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆใน Line oa นะครับผม หรือ ไลน์ ทาระสองหก ถ้าต้องการทักมาดูลายมือพีซีหรือว่าจะเป็น Line oa ผมรับสี่คนจำกัดต่อวัน สี่คนจำกัดเท่านั้นนะครับผม ถ้าเกินกว่านั้นก็จะปัดคิวเป็นวันอื่น หรือว่าอาจจะยาวไปเลย ก็สี่คนจำกัดผมก็มีธุระอย่างอื่นที่ทำหลายอย่าง มีทั้งการลงทุน มีทั้ง ทำคลิปอะไรต่างๆ แล้วก็มีทั้งผมมีธุระหลายอย่างนะครับผม แล้วก็ ผมอ่ะก็ ไม่ได้ทำแต่ตรงนี้อย่างเดียวนะ ผมยังมีแพลตฟอร์มอะไรอื่นอีกเยอะแยะที่ว่าไปทำหลายอย่างนะครับผม แล้วก็คือ ผมจะบอกว่าการดูลายมือดูไพ่ซีกับผมเท่ากับเป็นการโค้ชเป็นการปรึกษาปัญหาเกี่ยวข้องกับการพัฒนาธุรกิจไปด้วยในตัว ถ้าเกิดใครที่มาปรึกษาเนี่ย ผมต้องพูดว่า ชีวิตของคุณต้องดีขึ้น ถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ย ผมก็ไม่ยอมนะ คือผมจะบอกว่าถ้ามาดูลายมือไพ่ซีกับผมเป็นการโค้ชไปด้วยในตัว ก็คือชีวิตของคุณต้องดีขึ้นไม่มากก็น้อยยังไงชีวิตของคุณต้องดีกว่าเดิม แม้ว่าคุณจะมีฐานะที่มั่นคงหรือร่ำรวยยังไง ถ้ามาดูกับผมชีวิตต้องดีขึ้นต้องพัฒนาขึ้น ถ้าคุณจะมีฐานะที่ยากจนหรือยังไงก็ตาม หรือว่าจะแบบฐานะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ยังไงชีวิตของคุณต้องดีขึ้น ต้องมีการพัฒนาขึ้น ค่าดูของผม หลายคนที่ทักมาดูอาจจะ ไม่สะดวกหรือยังไงก็ตาม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ค่าครูของผมก็อยู่ในระดับที่ อ่า ขอพูดตรงๆนะ ก็อยู่ในระดับที่ อ่า ไม่ได้ถูกอะใช้คำนี้ไม่ได้ถูกก็อยู่ในระดับที่อ่าต้อง เอางี้แล้วกันว่าถ้ามาดูกับผมเนี่ยอ่าเตรียมใจมาหน่อยเพราะว่า ค่าดวงผมก็อยู่ในระดับกลางๆอะไรอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดใครที่มีทุนทรัพย์ก็มาดูกับผมได้นะครับผม อืม มีวิธีหนึ่งในการดูผมดูคุณสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ผ่านทางโทรไลน์ผ่านทางโทรไลน์ก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์ก็ดูให้คุณเต็มที่สดๆผ่านทางโทรไลน์ก็มีวิธีหนึ่งก็คือที่สำนักงานแบบดูลายมือพี่ซิงโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเป็นโค้ชส่วนตัวนี้จะละเอียดกว่าก็คือที่สำนักงานแบบเป็นโค้ชส่วนตัวให้คุณไปเลยแบบว่าเห็นกันเป็นๆแบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่มาได้กับหรือจะเป็นแบบธรรมดาที่สำนักงานนี้จะย่อมเยาลงมาหน่อยก็คือค่าครูนะครับผมก็จะเป็นลายมือพี่ซีสำหรับที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งใครมาคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะแจ้งเตือนไปนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ